สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำวิธีการจับดินสอวาดรูป มาดูบ้างว่ามีกี่วิธี ถ้าอยากรู้ ตามดูกันเลย การจับดินสอวาดรูป มี2วิธีใหญ่ๆคือ การจับดินสอแบบคว่ำมือ กับการจับดินสอแบบเขียนตัวหนังสือ การจับดินสอแบบคว่ำมือ เหมาะสำหรับในการร่างภาพคร่าวๆเร็วๆแล้วก็ลงน้ำหนักแสงเงาภาพรวมแบบคร่าวๆ ส่วนวิธีการจับดินสอแบบเขียนตัวหนังสือ เหมาะในการร่างภาพที่เน้นรายละเอียดความชัดเจน และลงน้ำหนักแสงเงาที่มีรายละเอียดมาก เทคนิคการแรงเงาหรือระบายแสงเงาก็คือ ถ้าเราจับใกล้หัวดินสอ น้ำหนักของดินสอก็จะเข้มหัวดินสอก็จะชัด ถ้าเราจับห่างหัวดินสอหรือว่าท้ายดินสอ น้ำหนักของหัวดินสอก็จะไม่ชัดและการลงน้ำหนักก็จะเบาบาง เหมาะสำหรับในการเกลี่ยน้ำหนักแสงเงาแบบค่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนให้น้ำหนักที่พอดี สังเกตว่าถ้าเราจับท้ายดินสอ ลงน้ำหนักมันจะเบาและบางมาก เหมาะในการเกลี่ยน้ำหนักแสงเงาที่เบาบาง ส่วนการจับใกล้หัวดินสอจะเหมาะในการเน้นน้ำหนักแสงเงาที่เข้มแล้วก็มีความคมชัด เป็นยังไงบ้างครับพอจะเข้าใจวิธีการจับดินสอในการร่างภาพแล้วก็ลงแสงเงาบ้างหรือยัง ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ